สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่กำลังจะติดตามรายการคุยกับอดิศร ตรงไปตรงมา ประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แม่เมื่อวานนี้ผมตั้งตารอ การแถลงรวมการเฉพาะกิจ ของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ นึกว่าจะได้อะไรใหม่ๆที่แท้ไม่มีอะไรใหม่เลยครับ ยิ่งแถลงยิ่งพูด ยิ่งผิดยิ่ง ไม่มีใครศรัทธา สู้ไม่แถลงจะดีกว่าครับ สู้ไม่แถลงจะดีกว่า ยิ่งพูดคนยิ่งไม่เชื่อ เพราะเดี๋ยวนี้ตัวนายกรัฐมนตรีเกิดวิกฤตศรัทธาในตัวท่าน ทำยังไงก็ไม่ขึ้นครับ ซาตาขึ้นง่อยโพ้นสี่เกเร ซาตาลงหุบลงคือจ้องครับ วาสนา มันหมดแล้วแหละมันหมดแล้ว ท่านไม่มีภาวะผู้นำที่จะนำพาประเทศชาติให้หลุดพ้น วิกฤตโควิด สิบเก้า ได้ แม้ท่านจะยกมือว่าประเทศไทยชนะประเทศไทยชนะ ท่านก็ยกมือไปคนเดียว ประชาชนไม่ค่อยได้ให้ความ สนใจกับท่าน มีสิ่งเดียวที่ท่านพูดคือว่าให้ประชาชนพึ่งพาตนเองนั่นแหละ เป็นสิ่งที่ประชาชนเขาทำกันอยู่แล้ว เมื่อขาดภาวะผู้นำทำอะไรมันก็ไม่เหมาะครับ ภาษิตพญาอีสาน พูดไว้ว่า ขุนพ้นกล้า ข้องเมืองจึงเฮื่องหุง ขุนขี่ย่านแปลงบ้านบ่เฮื่อง ขุนพลที่เก่งกล้านะครับต้องแก้ไขปัญหาบ้านเมืองขุนพลกล้าปกครองบ้านเมืองถึงจะเจริญรุ่งเรืองครับ กล้ากล้ากลัวกลัวไม่มีภาวะผู้นำบ้าบ้าบอบอเป๊ะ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 พูดจาอะไรไม่อยู่ความอารมณ์วูบวูบบ้าบ้าเขาไม่ใช่ขุนพลกล้าตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่รัฐประหาร ขุนพลกล้าข้องเมืองจังเฮืองหุงขุนขี่ย่านกล้ากล้ากลัวกลัวครับกลัวคนนั้นกลัวพรรคร่วมรัฐบาลกลัวหน้ากากไม่พอกลัว บอกว่าเดี๋ยวพอด้วยความเชื่อมั่นไม่ต้องกักตุนอาหารแต่ไปดูใน แมคโครหมดเกลี้ยงแล้วครับเขาไม่เชื่อคุณยังไง หน้ากากอนามัยหาเพียงพอตอนนี้จับได้ที่แหลมฉบัง ห้าจุดหก ล้านชิ้นจะส่งไปอเมริกา มันไม่มีความศรัทธาครับ คุณไม่เป็นผู้นำซะแล้ว ไม่อยู่ในเป็นผู้นำจะทำอย่างไรมันก็ไม่ขึ้นครับ มันก็ไม่ขึ้นไปไม่ได้แล้ว พรรคเพื่อไทยต่างหากครับ เมื่อวานนี้เปิดศูนย์โควิด สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือเพื่อหาทางช่วยเหลือประชาชนโดยพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือพรรคฝ่ายค้านเองเสนอเปิด การประชุม รัฐสภาสมัยวิสามัญก็ขอเชิญชวนกันหน่อยนะครับลงคะแนนให้มันได้ครบตามจำนวนเพื่อจะได้พูดจาเรื่องปัญหาโควิด สิบเก้า นี่แทนที่จะให้คุณประยุทธ์มาพูดคนเดียวก็พูดกันในรัฐสภาเสียใส่หน้ากากเข้าไปป้องกันเพื่อต้องการแก้ปัญหานี้ร่วมกันไม่ใช่ให้ประยุทธ์จันทร์โอชามาแหกปากมาชี้นำมาพูดคนเดียวคนเขาไม่เชื่อเขาบ่เสือหนังหนามึงแล้ว เขาไม่เชื่อแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่บ่นนี่แหละครับ ก็อยากให้มีการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช ได้ตีตกคำร้องที่จะเอาผิดนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่เป็นรัฐบาลเสนอกฎหมายเงินกู้สองล้านล้านบาทเพื่อเอาไปสร้างรถไฟความเร็วสูงนั่นแหละครับ สมัยนั้นแม่การเมืองนะ ตีเตะขาขัดขวางกันทุกอย่างครม.มีมติปรึกษาฝ่ายกฤษฎีกาทุกสิ่งทุกอย่างพรบเงินกู้นี่รัฐบาลชุดก่อนก็ทำมาครับพอยิ่งลักษณ์เสนอ พรรคฝ่ายค้านในขณะนั้นหรือพวกสลิมพวกนกหวีดในเวลาต่อมาก็คัดค้านทุกเรื่องครับจนในที่สุดเรื่องก็ไปสู่ศาล ไปสู่องค์กรอิสระเรียกว่าปปช เมื่อวานปปชตีตกว่า ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่มีความผิด เพราะทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้ของพรรคเพื่อไทย ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจะสร้างรถไฟความเร็วสูงราคาสองล้านล้านบาท เตะตัดขาศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่า เออเรื่องเรื่องเสียบบัตรแทนกันจนตีกฎหมายฉบับนี้ตกเสียบบัตรแทนกันในสมัยยิ่งลักษณ์เป็นโมฆะแต่สมัยประยุทธ์จันทร์โอชาโมฆะบางส่วน มันเป็นเรื่องการเมืองกันทั้งนั้นครับใครรับผิดชอบแล้วครับเดี๋ยวนี้ ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ผิด แต่ต้องละเหเร่ร่อน ถูกใส่ร้ายป้ายสีในทางการเมือง พรรคไทยรักไทยก็เช่นเดียวกันไม่ได้จ้างพรรคเล็กในการลงสมัครศาล ยุติธรรมศาลฎีกาวินิจฉัยว่าไม่มีการจ้างพรรคเล็กแล้วใครรับผิดชอบพรรคไทยรักไทย นี่คือการเมืองที่โสมมที่สุด เอาชนะค้าคานกันขัดขวางความเจริญของประเทศชาติครับ ให้กำลังใจท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ ท่านได้ทำถูกแล้วสองล้านล้านบาทสองล้านล้านบาทในขณะนั้นเดี๋ยวนี้หกล้านล้านก็สร้างไม่ได้ครับ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาไปสร้างไว้อยู่ที่ลำตะคอง สามจุดห้า กิโลเมตรรถไฟความเร็วสูงสตาร์ทมันเงินไปหมดแล้วครับสามล้านล้าน สามจุดห้า กิโลเมตรขอประทานโทษครับ นี่แหละครับการเมืองเล่นกันไม่รู้จัก เหตุรู้จักผลเอาแต่ชนะค้าคาน คนที่เขามาจากการเลือกตั้งคุณยิ่งลักษณ์คุณสมัครสุนทรเวชคุณทักษิณชินวัตรเขามาจากฝีมือของพี่น้องประชาชนกากบาทไม่ใช่มาจากการยึดอำนาจไม่ใช่เอารัฐธรรมนูญเอาเปรียบคนอื่นเอาสวสองร้อยห้าสิบคนมายกมือยกตีนให้คุณเป็นนายกมันไม่เหมาะสมความศรัทธาถึงไม่มี ไม่มีจริงๆคุณประยุทธ์ครับไปดูตามโซเชียลสิครับถ้าไม่เชื่อผมเขาไม่เอาคุณแล้ว ปัญหาโควิดปัญหาเศรษฐกิจปัญหาการเมืองแก้ง่ายครับประเทศนี้เอาประยุทธ์เด็ดหัวออกไปทุกอย่างโล่งเลยครับ ทุกอย่างโล่งความศรัทธากลับมากลับมาเหมือนเดิมขอให้ประยุทธ์ไปดีนะครับอย่าอยู่ขัดขวางประเทศชาติเลยครับ อยู่นานไปคุณไม่มีที่ยืนนะครับผมขอเตือนครับ